สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนสนใจมากนะครับ กระชายกับโควิด -19 คือได้ยินข้อมูลมาเยอะเลย โดยเฉพาะเรื่องกระชายเหลือง แต่พอไปดูจริง ๆ งานวิจัยส่วนใหญ่กลับพูดถึงกระชายขาวมากกว่านะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อย ว่าไอ้ศักยภาพที่เขาว่ากันเนี่ย กับความเป็นจริงทางการแพทย์ตอนนี้มันเป็นยังไงกันแน่ เหมือนมันก็มีกระแสเนาะช่วงระบาดคนก็หาสมุนไพรกันเยอะ กระชายก็เป็นตัวหนึ่งที่ฮิตมาก เอาละมาเริ่มตรงจุดที่น่าสนใจก่อนเลย คือข้อมูลจากห้องแลบที่บอกว่าสารสกัดกระชายขาวนี่แหละ มันมีสารสำคัญอย่างแพนดูราทิน A และก็พินาสโทรบิน ที่เขาบอกว่ามันไปหยุดไวรัส SARS-CoV-2 ไม่ให้เพิ่มจำนวนในหลอดทดลองได้ จริงไหมครับ แล้วมันทำงานยังไงเลยครับ
ค่ะ จริงค่ะ สารพวกนี้เนี่ยมันเข้าไปเหมือนกับไปขัดขวางอะค่ะ ขัดขวางกระบวนการที่ไวรัสจะใช้แบ่งตัวเพิ่มจำนวนในเซลล์เพาะเลี้ยง พูดง่ายๆก็คือทำให้ไวรัสมันเพิ่มจำนวนได้ยากขึ้น ในสภาพของหลอดทดลองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือในปริมาณที่ทดสอบเนี่ยก็ไม่พบว่ามันเป็นพิษต่อเซลล์ด้วยค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ มีศักยภาพในการวิจัยต่อ
โอ้ฟังดูมีความหวังเลยนะครับเนี่ย แต่คำว่าในหลอดทดลองที่คุณหมอพูดตะกี้อันนี้คือมันสำคัญมากเลยใช่ไหมครับ มันหมายความว่ายังไงนะ
ใช่ค่ะสำคัญที่สุดเลยค่ะคำว่าในหลอดทดลองหรือ in vitro เนี่ยมันคือการทดลองในห้องปฏิบัติการ ใช้แค่เซลล์เพาะเลี้ยง ไม่ใช่ในสิ่งมีชีวิตจริง ๆ ไม่ว่าจะสัตว์ทดลองหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในร่างกายคนเราเนี่ยค่ะ ผลที่ได้มันอาจจะแตกต่างกันมากเลยนะคะ เวลาเอามาใช้จริง เพราะร่างกายเรามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มีระบบภูมิคุ้มกัน มีอะไรต่างๆ แล้วก็นี่คือประเด็นที่ต้องย้ำเลยนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีงานวิจัยในมนุษย์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระชายขาวหรือกระชายเหลืองที่จะยืนยันได้แบบชัดๆ ว่ากินแล้วป้องกันหรือว่ารักษาโควิด -19 ได้จริง ๆ ผลที่เราเห็นมันยังอยู่แค่ในห้องทดลองเท่านั้นเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ จริงเหรอครับเนี่ย นึกว่ามีศึกษาในคนไปแล้วซะอีก เพราะเห็นเขาพูดกันเยอะมากเลยนะ ต้มกินกันทุกวันก็มี แสดงว่าความเชื่อที่ว่าต้องกินกระชายเยอะๆ เพื่อกันโควิด อันนี้อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่
นะคะ ก็เหมือนกับสมุนไพรอื่น ๆ หรืออาหารทั่วไปนั่นแหละค่ะ กินอะไรที่มันมากเกินไป มันก็มักจะมีโทษมากกว่าประโยชน์นะคะ
แล้วผลข้างเคียงที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ ผมเคยได้ยินว่าบางคนกินเยอะแล้วร้อนใน ปากเป็นแผล อันนี้จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ อาการพวกนั้นเป็นไปได้เลยค่ะ ร้อนในแผลในปาก บางคนก็อาจจะมีอาการทางเดินอาหาร เช่นท้องเสีย หรือบางทีก็อาจจะใจสั่น เหงือกร่นก็มีรายงานนะคะ ถ้ากินเยอะๆต่อเนื่องกัน แล้วที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือผลกระทบต่อตับกับไตค่ะ ถ้าใช้ในปริมาณที่สูงมากๆ หรือในคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับตับไตอยู่แล้ว อันนี้ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ก็คือเด็กๆ สตรีมีครรภ์หรือว่ากำลังให้นมบุตรอยู่ คนที่มีปัญหาเรื่องตับหรือไตเดิม แล้วก็กลุ่มที่ใช้ยาบางชนิด โดยเฉพาะยาละลายลิ่มเลือด อย่างเช่นวาฟาริน เพราะกระชายอาจจะมีผลกับยาพวกนี้ได้ค่ะ กลุ่มนี้ควรปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนใช้เสมอนะคะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไม่ใช่ห้ามกินเลย แต่ต้องระวังเรื่องปริมาณกับวัตถุประสงค์ แล้วการกินแบบปกติล่ะครับ อย่าง ในกับข้าวที่เรากินกันใส่ในผัดชา แกงป่าหรือขนมจีนน้ำยาอันนี้ยังโอเคอยู่ไหมครับ
อ๋อ การกินในปริมาณน้อยๆ แบบนั้นที่เป็นส่วนประกอบในอาหารไทยปกติ อันนั้นถือว่าปลอดภัยค่ะ แล้วก็ยังได้ประโยชน์ตามสรรพคุณเดิมๆของเขา เช่น ช่วยบำรุงกำลังหรือว่าช่วยขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ การใช้แบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ส่วนการใช้กระชายเพื่อหวังผลเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันโดยรวม ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ในแง่ดูแลสุขภาพทั่วไป แต่หัวใจสำคัญก็คือความพอเหมาะ แล้วก็ควรกินอาหารให้หลากหลาย อย่าไปยึดติดกับสมุนไพรตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษค่ะ ถ้าให้สรุปอีกทีนะคะ คือกระชายโดยเฉพาะกระชายขาวเนี่ยมันแสดงศักยภาพที่น่าสนใจในห้องแลบจริงค่ะ เรื่องยับยั้งไวรัส SARS-CoV-19 แต่ก็ยังขาดหลักฐานในมนุษย์ มายืนยันผลป้องกันหรือรักษาโควิด-19 นะคะ การกินพอประมาณในอาหารเนี่ยปลอดภัยมีประโยชน์ตามปกติ แต่การจะไปกินเยอะๆ เพื่อหวังผลต้านโควิดโดยตรง อันนี้ยังไม่มีข้อพิสูจน์แล้วก็อาจจะเสี่ยงเกิดผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ แสดงว่าวิธีที่ดีที่สุดจริง ๆ ในการป้องกันโควิด -19 ที่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน ก็ยังเป็นวิธีมาตรฐานที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว คือ ฉีดวัคซีนใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่างนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วเรื่องกระชายกับโควิดเนี่ยก็น่าจะชวนให้เราคิดต่อในมุมที่กว้างขึ้นนะคะ คือแม้ว่าการที่เราจะมองหาสมุนไพรเป็นทางรัฐในภาวะวิกฤตสุขภาพเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะ แต่สถานการณ์นี้มันก็สะท้อนคำถามที่ใหญ่กว่า ว่าเราจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญาดั้งเดิม กับการตรวจสอบความถูกต้องปลอดภัยตามหลักวิทยาศาสตร์อย่างเข้มข้น โดยเฉพาะเมื่อเรื่องนั้นๆมันเกี่ยวกับสุขภาพของคนส่วนใหญ่โดยตรงเลยค่ะ อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ